เบิ่งพี่น้องมาเบิ่งโอ้พี่น้องพุ่นน่ะโอ้ได้หลายอยู่เด้พี่น้องเอ้ยสวัสดีครับมื้อนี้ผมเนาะสิพาไปเบิ่งเพิ่นเก็บเห็ดเฟืองอยู่กลางทุ่งนาครับผมก็บ่เคยรู้คือกันว่าเก็บจั่งใดเพราะว่าอยู่ข้างบ้านผมนี่แหละครับผมอยู่มาตั้งโดนแล้วผมยังบ่เคยเห็นเลยครับผมลองไปเบิ่งครับมื้อนี้ว่าเพิ่นสิได้บ่ลองไปถามเบิ่งก่อนครับนะครับแสงไฟครับเพิ่นเก็บเห็ดเฟืองอยู่เราก็สิลองไปเบิ่งครับเนาะเป็นจั่งใดครับไปเราก็ไปถามเพิ่นเบิ่งครับว่าจะได้บ่ได้เนาะผมก็บ่รู้อยู่บ้านข้างบ้านผมมันมีบ่มีผมค่อยๆหาไปเบิ่งนำนี่ล่ะครับอยู่แบบใดเนาะเดี๋ยวอยู่นำแถวนี้บ่มีมีบ่น้อครับโอ้แมงดาครับตายซ้ำมันอยู่นำแบบใดพี่น้องเบิ่งกันนั่งหาบ่เห็นจักอันนะครับผมมันอยู่จั่งใดครับพี่น้องมาลุ้นกันครับพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งเบิ่งพี่น้องมันสิได้บ่ได้เบิ่งเพิ่นหาครับพี่น้องผมก็มาอยู่นี่หลายปีแล้วผมยังบ่เห็นจักเทื่ออยู่นี่ยังหาไปได้เนาะอยู่บ่ได้บ่เห็นจักดอกเลยเบิ่งพี่น้องมาเบิ่งโอ้พี่น้องพุ่นน่ะโอ้ได้หลายอยู่เด้พี่น้องเอ้ยเบิ่งเบิ่งหามันจักรู้จักเบิ่งหม้องมันอยู่แบบใดนี่นะเบิ่ง
มาเจอขนา
เอ้าลูกผู้ใดอันนี้หั่นเบิ่งพี่น้องลูกไผพี่น้องเอ้ยโอ้แต่พี่น้องเอ้ยเบิ่งลูกผู้ใดอันนี้นะเพิ่นหลงหลงมาแล้วพี่น้องเอ้ยมันหลงมาแล้วนี่ลูกหลงอันนี้เบิ่งพี่น้อง อะสิอะจอโอ้ออกมาแล้ว โอ้ มานี่ มาเร็วมาเร็ว เห็นบ่ ตัวมันออกเคยเห็นเห็นบ่เห็นออกบ่นี่
บอกบอกบอกมึงจะดื้อนะ มึงจะเล่นหมาตัวที่
น้องโอ้ยมางวดนี้จะบ่เห็นเลยบัดนี้ เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว ใส่ใส่ ใส่
นี่ดิ
โอ้ยนี่พี่น้อง
เฮ็ดไง
นี่เห็ดใหญ่นี่ นี่นี่พี่น้อง
อ๋อใช่ใช่ พี่น้อง
นี่นี่ครับผมครับนี่นี่นี่มันออกไปที่ครับเนาะออกตามนี้เนาะนี่นี่ครับ ออกตามนี้ เอาเอา ครับผมเดี๋ยวเราเก็บแล้วครับเด็ดแล้ว
ยายก็จะหาเอก
ครับผม หาไปอีกชุดหนึ่งครับ พี่น้องมาเบิ้ง ครับมาเบิ้งชุดหนึ่งนะครับเนาะพี่น้อง เบิ้งกันมันเป็นอะไร โอ้เป็นที่พี่น้องเบิ้งเบิ้ง นี่นี่นี่
Okay.
นี่เนาะ มันจะออกไปที่ โอ้ นี่คือเห็ดเฟืองธรรมดาเอาไหมตอนนี้
แม่เห็ดเฟือง เห็ดเฟืองน้อยนี่
โอ้โอ้นี่ดิน้องเบิ้งนึง
นี่ที่อยู่นำนี่
นี่ เฟืองธรรมดาเอา เบิ้ง
มันเป็นข้าวที่กระเจ้าเนี่ยนะเจ้าเกี่ยว
โอ้เป็นข้าวเกี้ยวข้าวหน้าปังนะครับเนาะมันออกเองเนาะ
นี่เด้เด้
นี่นี่นี่ครับอีนี่ครับ โอ้เริ่มหลายแล้วครับพี่น้องสามอันนี้ครับ สามสามเลยตัวนี้ เบิ้ง อืม สี่กับตัวน้อยๆนะครับเนาะ มันต้องขี่หาเพิ่นว่า เบิ้ง
อย่าเล่นลูกอย่าเล่น เอออย่าห้าวแม่ เจ้าของยังไม่บอก
ยังหาบ่พอจักตัวจักอันนั้นนี่เขาเฮ็ดนี่ จักอยู่แจใด อืม
อย่าเล่นเด้ออย่าเล่นเด้อ
อืมโอ้โอ้
ท่านรายการ
ผมหาซะก่อนเด้อ โอ้คนหาก็เจอเอาเอาโอ้ โอ้แน่นอนแน่นอน
ไปบ้านได้ปะ
มา มาหาคนหาเห็ดครับ
อย่าเล่นนะแม่บอกว่าอย่าเล่น
แต่นู่นน้ำหิวบ่
มีไหน มีบ่
จะหา
ครับกลางคืนครับโอ้ผมกับอยู่นี่
ง่าย
สี่ห้าปีห้าหกปีแล้วผมยังบ่เห็นเลยจักเทื่อนี่
นะก็ไปนั่นเนี่ยหนูนั่นเนี่ยนะ
เขาเจ้าเอาไปเอ็ดหยังกินก่อนเนี่ยนี่ ไปมกเพิ่นว่าเอาเอาไปมก เอาไปอ๋อไปมกไปใส่แกง
ก็จะ แล้ว
ใส่แกงหน่อไม้ก็ได้
ใส่แกงหน่อไม้เพิ่นว่า
แกมือ ไม่มีเลย ปูตาย
เนาะ
ปูเน่า ปูตายกับปูเน่า มาที่นี่แหละ
ผมก็ยังไม่เคยเห็นเอ้ยบ่เห็นอยู่นี่หาอยู่นี่โอ้
แล้วก็ได้
คนที่น้ำเขามานั่นน่ะเขา
โตสีซุ่มๆเนาะมันยังมีเนาะ บ่ซุ่มมันจะออก อืม บ่มีเลยยังหากันอยู่ครับ เอาเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งครับมื้ออื่นเนาะ มื้ออื่นตอนแรงบ่ถ่ายตอนแรงให้เบิ่งครับมื้ออื่นครับผม ว่ามันสิหลายกว่านี้บ่มื้อนี้มันเก็บสองรอบแล้วครับมื้อนี้ เบิ่งตอนแรงนะครับ กรุณากดติดตามนะครับเด้อกดถูกใจ กดกระดิ่งเพื่อการแล้วก็กดแชร์เพื่อการติดตามให้ผมนั่นนะครับ ให้เป็นกำลังใจ ครับผมครับสวัสดีครับ สวัสดีครับลูกสวัสดีครับ
ชื่อน้องยังบอกได้ไหม
น้องยัง
น้องยัง
อายวัฒน์คือทอง
โอ้กระวัดกึ่งทอง
มีวัดทอง
โอเคครับผมสวัสดีครับ ครับ